สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูผักหน้าบ้านค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่หน้าร้านนะคะ นี่หน้าบ้านค่ะ ปูเล่ค่ะ เอามาลงโอ่งไว้ค่ะ โอ่งทองคำนะคะ ปลูกรวมกันไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ มีกะเพราด้วยค่ะ พริกน้อยแอบมาเกิดด้วยค่ะ ส่วน โอ่งนี้ก็มี สะระแหน่ค่ะเพื่อนๆ ใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ สะระแหน่งามๆ เนี่ยค่ะปูเล่ถ้าโตแล้วก็เด็ดใบไปกินค่ะ นี่ค่ะ เด็ดไปจะเหลือเท่านี้ค่ะ เอาไปผัดค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ปลูกไว้สองต้นค่ะในโอ่ง อยู่ใกล้บ้านงามดีค่ะ รดน้ำประจำ สะระแหน่ก็งามงาม ใบใหญ่มากๆเลยดูสิคะเพื่อนๆ ใหญ่เบ้อเร่อเลย ปลูกไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ นี่ ปูเล่ค่ะ สะระแหน่ กำลังงามเลยค่ะ สะระแหน่ ตรงนี้ก็มีกะเพราค่ะ กะเพรามาเหน็บไว้ งอกค่ะ ส่วนอันนี้ ออกรากเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ สะระแหน่ นี่ค่ะ ห้อยไว้หน้าบ้านค่ะ ส่วนนี้ก็รากเยอะค่ะนี่ กะเพราค่ะเพื่อนๆ ส่วนตอนนี้ยังไม่ได้ลงยางเลยค่ะเพื่อนๆ ปูเล่ค่ะ ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลย ยังไม่ได้ลงยางนะคะเพื่อนๆ หลายต้นค่ะ นี่ค่ะ ถ้าลงยางก็น่าจะงามดีค่ะเพื่อนๆดูดิ เริ่มใบใหญ่มากๆแล้วเนี่ย ต้นก็เริ่มสูงแล้วค่ะเพื่อนๆ ถ้าลงยางนั้นน่าจะใกล้ได้กินแล้วเนี่ย ช่วงนี้ยังไม่มีเวลาเลยค่ะเพื่อนๆ ยางก็เตรียมเอาไว้แล้วแต่ยังไม่มีเวลา ปูเล่ไปลงเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปลูกไว้ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ หน้าบ้านค่ะ เสียงรถใหญ่วิ่งผ่าน หน้าบ้านก็มีรถวิ่งเยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าหน้าร้านนี่จะรถเยอะมากกว่า